เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูท่าทีหรือว่าทิศทางของทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะคะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเดินหน้าอย่างไร ถ้าสมมุติว่าท้ายที่สุดแล้วไม่สามารถจะเสนอชื่อคุณพิธาขึ้นมาโหวตซ้ำได้นะคะหรือว่าในกรณีที่ได้รับอนุญาตให้โหวต
อา
แต่เสียงไม่ได้เปลี่ยนไป
ไม่ถึงอยู่ดี
อาจจะเสียงไม่ถึงอาจจะเสียงเท่าเดิมหรือถ้าได้เพิ่มขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อืม ครับ เพิ่มนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเออ
อย่างเงี้ยจะเดินหน้ายังไงจะเอายังไงกันต่อไปนะคะทางฝั่งก้าวไกลเองเขาก็ย้ำนะคะว่า8พรรคเนี่ยยังไงก็ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแล้วตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยไปถึงขั้นตอนนั้นรอดูวันพรุ่งนี้ก่อนแต่ทีนี้ก็อย่างที่เขาย้ำกันมาค่ะว่าทั้ง2สมรภูมิถ้าสุดท้ายมันเดินไปไม่ได้มันทำไม่ได้จริงๆก็คงต้องเปิดโอกาสให้มีการเสนอแคนดิเดตนายกจากทางพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม อ๋อ
พรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่าก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะและถ้าสถานการณ์มันไปถึงขั้นนั้นจริงๆเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยถามว่าเขาพร้อมไหมแน่นอนคือเขามีแคนดิเดตของเขาอยู่แล้วแต่ว่าแหมจะให้เขาใช้คำว่าอะไรนะ
ครับ ใช่ คือหมอชลน่านบอกว่าจะให้งับเลยมันก็ <tsk> เดี๋ยวคนก็หาว่าดี๊ด๊าเออ
คือก็จะดูน่าเกลียดแล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่ามันไม่ใช่มารยาททางการเมืองใช่ไหม่คะมารยาททางการเมืองคือต้องรอให้ทางก้าวไกลเนี่ยเขาแถลงอย่างเป็นทางการก่อน
ใช ให้เขาแถลงเปิดทางก่อนแล้วก็ให้มีมติของทั้ง8พรรคร่วมกันออกมาก่อนว่างั้นต่อ่ไปนี้เปลี่ยนให้เพื่อไทยมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ใช แล้วมันยังต้องไปดูเรื่องของ MOU ด้วยถ้าเพื่อไทยขึ้นมาก็ต้องมีการปรับโดยเฉพาะชื่อของนายกรัฐมนตรีไง
จะแก้ไหมล่ะ ครับ แล้วจะมีการเปิดเอารับพรรคที่9พรรคที่10เข้ามาไหม
มีการถามแล้วเดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าทางแกนนำของทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลเขามองยังไงเริ่มจากทางเพื่อไทยก่อนคุณหมอชลน่านศรีแก้วอันนี้คือการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณหมอชลน่านเนี่ยจริงๆตอบคำถามสื่อหลายเรื่องนะคะเอาเริ่มจากประเด็นนี้ก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะเจอคุณหมอชลน่านเนี่ยนักข่าวไปเจอคุณอุ๊งอิ๊งก่อนนักข่าวก็เลยไปถามคุณอุ๊งอิ๊งนะคะว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าท้ายที่สุดแล้วทางก้าวไกลเดินไปไม่ได้เนี่ยแคนดิเดตของพรรคจะเป็นใครคุณอุ๊งอิ๊งก็เอ่ยชื่อมาว่าเป็นคุณเศรษฐา
เออ ครับ อืม ครับ อ๋อ อ้าวไม่ใช่ตัวคุณอุ๊งอิ๊งเหรอ
เป็นคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งพูดมาแบบนี้นักข่าวก็เลยต้องมาถามคุณชลน่านนะคะว่าคุณหมอชลน่านว่ายังไงคุณหมอบอกว่าอันนั้นก็ยังเป็นความเห็นของคุณแพทองธารหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งอยู่เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ต้องนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมพรรคก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วนักข่าวก็เลยถามว่าเอาอย่างนี้คุณหมอชลน่านถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ย คุณพิธายติเขาถูกตีว่าเป็นยติแล้วมันตกไปจะสามารถเสนอชื่อคุณเศรษฐาเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อเข้ารับการโหวตเลยได้ไหมนะคะ
อืม เออ
คุณหมอชลน่านบอกว่าเอาจริงๆนะในทางปฏิบัติไม่ควรยื่นยติซ้อนไปเพราะอะไรเพราะชื่อของคุณเศรษฐายังไม่เคยนำเข้าสู่ที่ประชุมของ8พรรคคือทั้ง8พรรคยังไม่ได้เคยพูดคุยกันในประเด็นนี้มาก่อนนะคะเขายืนยันมาตลอดว่าเขายังไม่เคยมองไปถึงแผนสำรอง
อืม ครับ อืม ไม่มี Plan B เลยที่ผ่านมาก็คือ
ใช่
Plan A อย่างเดียวคุณพิธาอย่างเดียว
เพราะฉะนั้น ต้องรอดูเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เป็นความเห็นของคุณแพทองธารเนี่ยนะแคนดิเดตท่านหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ต้องเข้าสู่กรรมการบริหาร
อย่างถ้าสมมติว่าวันพรุ่งนี้โหวตไม่ได้จริงๆโหวตรอบสามอาจจะเป็นพุธหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยพร้อมเลยไหมครับ พุธหน้า
ถ้าท่านประธานกรุณานัดตาม จังหวะเวลาอย่างนี้ก็ต้องพร้อมครับต้องพร้อมครับ
แต่ชื่อคุณเศรษฐานี่ยังไม่ได้ผ่านกรรมการบริหารพรรคเป็นความเห็นของคุณแพทองธาร
แต่จะไม่
ยังครับ
ยังใช่ไหมครับ
ยังครับ
แต่ชื่อคุณเศรษฐาจะไม่เข้าทันทีพรุ่งนี้ใช่ไหมคะเพราะเมื่อกี้ท่านประธานก็บอกว่าข้อบังคับไม่ได้ห้าม
คือ พรุ่งนี้เนี่ยมันเป็นญัตติเสนออย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับเสนอชื่อคุณพิธาใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องข้อบังคับก็โหวต ก็จบวันพรุ่งนี้ก็จบอย่างนั้นเลยนะฮะ แต่ถ้ามันมีปัญหาข้อบังคับว่าคุณพิธาเสนอไม่ได้ คือเสนอไปแล้ว ต้องเสนอก่อนนะครับ ญัตติเสนอชื่อคุณพิธาแล้ว แต่โหวตไม่ได้เนื่องจากถูกตีความว่าเป็นญัตติซ้อน ก็ผลก็คือคุณพิธาไม่ได้รับความเห็นชอบโดยญัตติมันตกมันก็จบกระบวนการพรุ่งนี้แหละใช่ไหมครับ
ไม่สามารถยื่นญัตติเป็นชื่อใหม่ซ้อนเข้าไป
มันไม่ควรนะครับเพราะว่ากระบวนการ ที่เราจะต้องพูดคุยกันปรึกษาหารือกันเนี่ย ไม่ว่าจะ ในส่วนของพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้อง นะครับสวแล้วก็ที่ประชุม3ฝ่าย เพราะเราไม่ได้เอาเรื่องนี้เข้าประชุมนะครับว่าเราจะต้องดำเนินการ เขาต้องเปลี่ยนไปตามที่ปรึกษาหารือกันมานี้นะครับอย่างไรก็ต้องรอวันที่19อย่างไรต่อวัน19เนี่ยผมจะไม่พูด ข้ามวันที่19ไปนะครับเพราะเรายังต้องรักษามารยาทเดี๋ยวพวกเราก็หาว่าเพื่อไทยกระดีกระได
ก็คือต้องรอ
โดนด่าอีก
ก็ต้องรอให้เขายอมบอกว่าให้ก็เหมือนยอมสละสิทธิ์ให้เราก่อนถูกไหม
นะครับ โดยความชอบธรรมเนี่ย
ต้อง เอ่ยปากคำนี้
ต้องมีแถลงการที่เป็นทางการที่ชัดเจนจากพรรคแกนนำอันดับหนึ่งในขณะนี้ก่อนถึงจะมีความชอบธรรมที่จะดำเนินการทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่างดำเนินการประชุมของกรรมการบริหาร ของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับเรายังจะไม่มีการบอกว่าจะเสนอชื่อใครไปแข่งยังไงแต่เป็นกระบวนการการภายในของเรานะครับ ที่เตรียมพร้อมไม่เท่านั้น เพราะฉะนั้นผลการประชุมก็จะไม่ออกมาแถลง เพราะต้องรอวันที่19และรอการแถลงการของ พรรคก้าวไกลให้ก่อนนะครับ
ทีนี้ก็ต้องถามเพิ่มเติมนะคะว่าเอ๊ะถ้าต้องมีการเสนอชื่อคุณพิธาเป็น นายกรอบที่ 3 ไม่ใช่รอบ 2 นะ สมมติว่าพรุ่งนี้โหวตได้แล้วอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ
คือถามว่าถ้าจะต้องมีการเสนอรอบที่3เนี่ยการโหวตในวันพรุ่งนี้จะต้องได้คะแนนเท่าไหร่
อืม ครับ
คุณหมอชลน่านบอกว่ากรณีนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อวานนี้มีการพูดออกมาสั้นๆนะคะ คือพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเคยมีการคุยกัน คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคมีการยกตัวอย่างถึงการโหวตรอบ 3 ว่า คือคะแนนเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนไปอย่างมีนัยยะสำคัญ เพียงแต่ว่าไม่ได้มีการออกมาเป็นตัวเลขชัดๆ
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้อย่างที่เราได้เห็นคุณพิธามาแถลงกับสื่อมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า การเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมันจะเท่าไหร่ แล้วคุณพิธาบอกว่าเพิ่มขึ้นประมาณสัก
อืม
10% คุณหมอชลน่านบอกว่าถ้า
ครับ
10% เนี่ย 10% คืออะไร คุณหมอชลน่านบอกว่า 10% คิดจาก 324 มันก็ต้องได้เพิ่มมาอีก
อา
32 เสียง
32บวก 324ก็ต้องเป็น 356สิ
เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็จะควรเป็น 356 ถึง 360 เสียง อันนี้แหละถึงจะเป็นเงื่อนไขตามที่นายพิธาพูดเอาไว้ว่าเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
แต่ทีนี้เมื่อวานคุณพิธาบอก 10%ของคุณพิธามัน344ไง
คุณหมอบอกว่า
น้อยไป
ไม่อย่าไปบอกว่าคิดผิดพูดผิดหรือว่าอะไรอาจจะแบบคิดเร็วๆแต่ว่าถ้า
อืม
10% ในมุมของหมอชลน่านเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้
อ๋อ โอ้ก็ต้องเป็น 356โอเคครับ
ฟังจากเจ้าตัวดีกว่า
แต่เวลาไปคุณพิธาไปแถลงข่าวกับพวกเราเนี่ยท่านก็บอกว่า10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันมีนัยสำคัญก็ควรอย่างน้อยก็ควร10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะใช้คำว่ากว่าด้วย ตีความกว่าคืออะไร ก็มากกว่า 10% มากกว่า 10% เผอิญ นะครับพวกเราอาจจะไปสับสนว่าตัวเลขที่ท่านบอก3 4 4 3 4 5อะไรเนี่ยนะครับ โดยด้วยความเคารพนะไม่ได้ว่าท่านผิดหรือถูกนะ เป็นการคาดการณ์คำนวณแบบเร็วๆนะ มันถ้ามันไปยึดเอา10 กว่ากับ3 4 4 3 4 5มันก็ขัดกัน ความหมายท่านก็เอา 10% กว่าเนี่ยเป็นตัวตั้งถ้า 10% ก็พูดง่ายๆ 10% ของ324มันก็คือ32ใช่ไหมครับก็บวกอีก 32 32ก็เท่าไหร่356ถ้ากว่าก็ตีให้360ก็แล้วกัน
เพิ่มไปอีก32 อืม
ก็อันนี้ครับ
ถึงจะยอมให้โหวตเป็นอีกรอบหนึ่ง หรือว่ามันเป็นเงื่อนไข
ไม่เป็นยอมเราใช้เป็นเงื่อนไขในหลักการที่จะพูดคุยกัน นะครับ
แล้วคุณหมอชลน่านก็ยังย้ำนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคารพพรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าทางพรรคก้าวไกลยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะให้พรรคอันดับ2ขึ้นมาเพื่อไทยจะไปทึกทักมาเป็นโอกาสของตัวเองอันนี้ไม่ได้แล้วก็ยังพูดถึงเรื่อง MOU ด้วยว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองจริงๆแล้วต้องมีการเปลี่ยนจริงๆเนี่ยเราก็ต้องไปดูเรื่องของ MOU ด้วยฟังจากคุณหมอชลน่านเพิ่มเติมค่ะ
โดยกระบวนการเนี่ยเราเคารพในพรรคอันดับหนึ่งนะครับว่าเขายังเป็นแกนนำอยู่ ถ้าเขายังไม่ประกาศเป็นทางการเนี่ยเราจะไปทึกทัก นะครับ ว่ามันเป็นพรรคเพื่อไทยไม่ได้ มันเป็นข้อ ที่ต้องพึงระวังเผอิญนะครับทางคุณพิธาเขาได้แถลงออกมาแล้ว ว่าถึงจุดหนึ่งจนสุดความสามารถของเขาเนี่ยเขาก็จะประกาศ ยอมเพื่อประชาชนยอมให้พรรคอันดับสองขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ด้วยความเป็นอย่างนั้นนะครับ
ถ้าพรรคก้าว คุณหมอคะถ้าพรรคก้าวไกลประกาศว่ายอมให้เพื่อไทยจัดเนี่ยค่ะพรรคเพื่อไทยต้องการเวลานานเท่าไหร่คะในการ
จัด
หาเสียงสนับสนุนจากสวหรือสสพรรคอื่น
เราก็พร้อมครับแต่เพียงต้องผ่านกระบวนการของการ ดำเนินการภายในพรรค นะครับผ่านกระบวนการการ ดำเนินการในพรรคหมายความว่านะครับเรามีแคนดิเดต3ท่านใช่ไหมคำถามน้อง เราก็ต้องมีกระบวนการเราจะพิจารณา 1 2 3 จากคณะกรรมการบริหารและที่ประชุมพรรคเพื่อเตรียมมาเสนอในสภาอันนี้ก็อาศัยกระบวนการบ้างนะครับ แล้วก็ กระบวนการที่สำคัญก็คือเมื่อเราเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย หลายเรื่องมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเช่น MOU เดิมที่เราเคยลงนามไว้8พรรคเนื้อหาสาระอาจจะต้องมีการเปลี่ยน นะครับแต่เราก็คำนึงถึงเนื้อหาโดยรวมอยู่นะครับไม่ได้ยกเลิกนะเดี๋ยวจะหาว่าเราพอเป็นแกนนำเราไปยกเลิก MOU เดิม อะไรที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงในเนื้อหาสาระใน MOU เดิมเช่นชื่อพิธามาเป็นชื่อ น้องเกดอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่าง ก็ต้องเปลี่ยน
อาจจะต้องมีการเปลี่ยนอะไรต่างๆนะหรือว่าอาจจะต้องมีพรรคอื่นเพิ่มเข้ามาไหมพรรคที่9ที่10เนี่ยนะเดี๋ยวก็ต้องมาหารืออีกทีแต่ทีนี้ก่อนจะไปเจอหมอชลน่านเนี่ยนักข่าวเจอนี่ก่อนคุณอุ๊งอิ๊งนะเพราะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้ามาที่ที่ทำการพรรคนักข่าวก็ไปพยายามสัมภาษณ์กับว่าถ้าสมมติพรุ่งนี้ไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาได้เนี่ยจะเสนอโหวตแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยเลยไหมคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าต้องมีการหารือกับกรรมการบริหารพรรคก่อนซึ่งแคนดิเดตเพื่อไทยเนี่ยมี3คนคุณอิงก็บอกว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินเพราะว่าตอนนี้โจทย์ใหญ่คือเรื่องเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือคุณเศรษฐานี่แหละลองฟังเสียงคุณอุ๊งอิงดูครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วที่เราเตรียมกันมานะคะ เราเตรียมในเรื่องของการโหวตให้คุณพิธา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยคิดว่าทางกรรมการบริหารพรรคต้องคุยกันก่อน ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเกมเร็วอะฮะแคนดิเดตนายกสามคนได้พูดคุยกันภายในหรือยังครับว่าจะเป็นใครครับหนึ่งสองสาม
ค่ะก็เพื่อไทยก็จะเสนอคุณเศรษฐา นะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ชัดเจนค่ะ แต่ว่า เราก็ทำไปทีละขั้น ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่คุณอุ๊งอิงให้สัมภาษณ์ตรงนี้เสร็จนะในสื่อออนไลน์เนี่ยแต่ละสำนักข่าวพลาดเลย
ค่ะ
อุ๊งอิงเคาะแล้วแคนดิเดตเพื่อไทยคือเศรษฐาพอเจ้าตัวมาโอ้โหคุณผู้ชมนักข่าวรุมแบบนี้เลยนะซึ่งปกติคุณเศรษฐาไม่เคยปฏิเสธให้สัมภาษณ์นะแต่วันนี้คุณเศรษฐาไม่ให้สัมภาษณ์นะเดินเลี่ยงสื่อมวลชนสื่อมวลชนก็บอกทำไมวันนี้พี่นิดไม่ให้สัมภาษณ์คุณเศรษฐามองนาฬิกาข้อมือจะเห็นภาพเมื่อสักครู่แล้วบอกว่าโอ๊ย มีประชุมแล้วก็รีบเดินไปหาเพื่อนเลยรีบไปหาคุณอุ๊งอิงนะซึ่งคุณอุ๊งอิงเนี่ยยืนอยู่ที่ห้องแถลงข่าวของพรรค คุณอุ๊งอิงบอกว่าไม่ได้ลงมารอรับพี่นิดคือเมื่อกี้ไปเดินตลาดกับผู้สื่อข่าวมาก็เลยมาเมาส์ต่อตรงนี้เฉยๆทีนี้คุณเศรษฐาก็เลยบอกเนี่ยคุณอุ๊งอิงก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วไงนะเราก็บอกว่าเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคมันยังมีอีกหลายขั้นตอนรวมถึงเรื่องปัญหาปากท้องของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญคุณเศรษฐาก็เน้นแมสเซจเดียวกับที่เมื่อวานพรรคเพื่อไทยแต่ละคนออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยเน้นเรื่องนี้หมดเลยว่าต้องเอาวาระเรื่องปากท้องประชาชนมาก่อนวาระการเมืองเอาไว้ทีหลังลองฟังเสียงคุณเศรษฐาดูครับ
ไม่สั่งไม่สั่ง
อันนี้คือการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรค
ครับ
ประชุมเสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่คุณหมอชลน่านมาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
อืม
ก็เพิ่งจะมีการแถลงหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมกรรมการบริหารพรรคนะคะ มีแคนดิเดตทั้ง 3 คนของพรรคเนี่ยเข้าไปประชุมด้วย คุณหมอชลน่านบอกว่าวันนี้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบกับการเสนอชื่อ
ครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ ของทางพรรคก้าวไกลในการโหวตนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้
อื ม ครับ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมอบหมายให้คุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอ
อา
ครั้งแรกคุณหมอชลน่านเป็นคนเสนอแล้วนะ
ใช่ครับ
วันพรุ่งนี้จะเป็นคุณสุทินคลังแสงที่จะเป็นคนเสนอ
อ๋อ
แล้วที่ประชุมก็ยังมีมติเห็นค้าน ถ้าหากมีสมาชิกรัฐสภาเสนอพิจารณาข้อบังคับการประชุมที่ 41 ให้ที่ประชุมพิจารณาและให้ลงคะแนนว่ายติการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นยติซ้ำและต้องตกไปคือทางพรรคเพื่อไทยมองว่าอันนี้เขาจะเห็นค้านเลยเพราะการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
272 และสสทั้ง 141 เสียงของพรรคก็ยินดีที่จะขานชื่อคุณพิธาเป็นบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุม แต่ถ้าหากที่ประชุมมีมติออกมาว่า สรุปแล้วยติดังกล่าวต้องตกไปไม่สามารถโหวตต่อได้ประธานรัฐสภาก็จะปิดประชุมเพื่อไปนัดหมายวันโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปหลังจากนี้ก็จะต้องรอดูแกนนำพรรคอันดับหนึ่งว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรเช่นถ้าแกนนำพรรคอันดับหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีการแถลงยินดีให้พรรคอันดับ2เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะดำเนินการแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมการอะไรบทสรุปก็คือเหมือนกับที่คุณหมอชลน่านแถลงไว้ก่อนที่จะเข้าประชุมว่าท้ายที่สุดคือต้องรอมติในวันพรุ่งนี้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนกรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งนะคะให้สัมภาษณ์ว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐา ถ้าหากพรรคเพื่อไทยต้องมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลประเด็นนี้คุณหมอชลน่านบอกว่าก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลของสมาชิกซึ่งกรรมการบริหารพรรคยังไม่ได้เตรียมการก็ต้องรอมติในวันพรุ่งนี้แล้วก็ต้องรอมติของพรรคก้าวไกลที่จะแถลงออกมานะคะก็ย้ำกับประโยคเดียวกันก่อนที่จะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคนะคะ
อืม ครับอ่ะจากเพื่อไทยมาดูก้าวไกลบ้างนะครับผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่ออีกครั้งวันพรุ่งนี้คือคนนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคือนักข่าวก็พยายามถามว่า จะเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าไปขอเสียงมาเพิ่มจากในฝั่งพรรคอื่นๆ ไปเชิญเขามาร่วมรัฐบาลเพิ่มไหมล่ะเป็นพรรคที่
ค่ะ
9พรรคที่ 10ไหมนะคุณพิธาบอกยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้เลยส่วนที่เมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวใหญ่มาก
อ่า
คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยท่านบอกว่าก็คนของก้าวไกลนั่นแหละบอกว่าให้ไปช่วยคุยกับชาติไทยพัฒนาให้หน่อยใช่ไหมคุณเสรียอมรับว่าตัวเองคือตัวกลางที่ไปพูดคุยให้จริงๆนะทีนี้ทางชาติไทยพัฒนาเขาก็บอกว่ามีการติดต่อมาจริงฮะ ทีนี้พอมาถามคุณพิธาเนี่ยคุณพิธาก็บอกว่า ก็เรื่องที่คุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยไปดำเนินการก็เข้าใจกันทุกฝ่ายแต่ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรส่วนถ้าหากว่ามีพรรคไหนพร้อมโหวตให้จะให้ร่วมงานด้วยหรือไม่นั้นเดี๋ยวต้องไปหารืออีกทีหนึ่ง สำหรับเสียงโหวตที่บอกว่าจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตกลงอยู่ที่เท่าไหร่คุณพิธาก็บอกว่าถ้าเพิ่มขึ้นอีก 10% ก็คือกว่า 340 ถึง 350 เสียงเชื่อว่าเป็นทิศทางที่ดีว่าเข้าใกล้เป้าหมาย 376 เสียง
76 75
375 เสียงนะก็จะมองว่าถ้า 340 350 เนี่ยมันก็ใกล้มากขึ้นแล้วนะก็ยังมีลุ้นต่อไปลองฟังเสียงคุณพิธาดูครับ
เสียงที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของคุณพิธา
จะมีการเปิดอภิปรายก่อน
ทำไมนะครับ
ถ้าโหวตได้ค่ะเสียงถ้ามันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจะตกลงมันอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณพิธา
ครับ ครับ ก็ตามที่สื่อสารนะครับถ้า เพิ่มขึ้น10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ340 กว่า350 กว่าผมก็คิดว่ามันเป็นทิศทางที่ดีว่าเข้าใกล้กับเป้าหมายรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับ272ที่เราดำเนินการด้วยตัวของพรรคก้าวไกลเองครับ
ดูเหมือนพรรคเพื่อไทยอะค่ะเขาพูดถึงเรื่องของการที่จะเปิดทางให้เขาอะค่ะ
ครับ
อาจจะต้องมีการแถลงการออกมาจากพรรคก้าวไกลที่จะมอบภารกิจให้เขา
ครับ ครับก็เมื่อถึงเวลาก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับ
อย่างวันนี้พรรคเพื่อไทยยอมรับว่าจะต้องมีการ
แล้วเรื่องของ
พี่เจต
เตรียมแผนสำรอง แล้วก็เตรียมชื่อของคนที่จะแทนคุณทิมพิธาไว้
ยังไม่เห็นสถานการณ์ที่ยังจำเป็นต้องอย่างนั้นแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมก็สัมภาษณ์สื่อตั้งแต่เช้าแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยก็พอเข้าห้องประชุมสสก็เดี๋ยวจะลองฟังอีกทีหนึ่ง
ยังยืนยันไหมครับว่าถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยได้ตั้งรัฐบาลแล้วพรรคก้าวไกลจะต้องอยู่ในสมการเดียวกัน
ผมก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่ประชาชนต้องการนะครับในเมื่อมันเป็น รัฐบาลที่ร่วมจัดตั้งกัน8พรรคมี MOU มาชัดเจนนะครับเราทำงานกันมาถึงขนาดนี้เนี่ยผมก็คิดว่าในการที่ผมในฐานะที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งไปต่อไม่ได้ส่งไม้ต่อให้พรรคอันดับสองผมก็คิดว่ามันคงจะอยู่ในเรือลำเดียวกันที่เราลงมาด้วยกันมาแล้วก็ตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชนให้ได้
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะประชุมสสของพรรคเหมือนกันนะคะ
ครับ
ส่วนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็พูดถึงกรณี ถ้าหากที่ประชุมรัฐสภามีความเห็นไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาเป็นครั้งที่2จะให้สิทธิพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต่อเลยหรือไม่ว่าเดี๋ยว8พรรคคงจะต้องไปคุยกันก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จนะคะแต่ก็ย้ำว่าถ้าท้ายที่สุดแล้วผลโหวตมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญรวมไปถึงสมรภูมิที่2การแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 172 ไม่สามารถบรรจุได้ทันก่อนเลือกนายกครั้งที่ 3 ถ้าเป็นไปแบบนี้เนี่ยก็คงจะต้องเปิดโอกาสให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ด้วยการเสนอแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
กรณีที่รัฐสภาไม่สามารถเสนอรอบสองได้ตรงนี้ของพรรคก้าวไกลเราถ้าเกิดเสนอไม่ได้เราจะให้สิทธิ์พรรคเพื่อไทยในการนำจัดตั้งรัฐบาลต่อ
ยังไม่ได้คุยกันใน8พรรคนะครับ
เมื่อวานคุณพิธาบอกว่าอาจจะยืนตามวิดีโอที่แถลงไป ซึ่งแถลงไปอาจจะเสนอแค่2ครั้งคือจบภายในพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ก็คือถ้าหาก ผมคิดว่าเราชัดเจนนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จให้ได้นะครับ หากว่ามีการโหวตไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับและถ้าเกิด วาระที่เราเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเรื่องมาตรา 272 เนี่ยก็ไม่สามารถบรรจุได้ทัน ก่อน โหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 3 สมมุติถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็อาจจะต้องมีก็คงเราก็คงต้องเปิดโอกาสนะครับให้กับประเทศให้มันเดินหน้าต่อไปได้ ด้วยการเสนอแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยนะครับ